สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะคะ วันนี้จะนำเสนอคลังอาหารของที่นี่นะคะ ที่มาของคลังอาหารก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เราต้องขุดสระและต้องเลี้ยงปลา และมีการนำปลาขึ้นมารับประทาน คุณยายเนี่ยคุณแม่เบาะเนี่ย ท่านไม่ชอบทานของผัด พวกเนื้อพวกไก่พวกหมูอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะไม่ชอบทาน ท่านก็จะบอกว่าเออ ได้เวลาเอาปลามาบ้างแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะหว่านแหค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้หัวอาหารล่อมาแล้วก็หว่านขึ้นมานะคะ อ่า ปลาในคู่ถังเนี่ยก็ จะหว่านอยู่ที่สองครั้ง ปกติอะถ้าหว่านข้ามคืน อันนี้คือตอนเช้าจะเอาเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเทใส่ตะกร้าเลย นี่ ปลาเยอะมากเลยเพื่อนๆทุกคนมาดูกันค่ะ โอเค อยู่ตรงนี้ <laughs> คู่ถังสูงไปนะคะ นี่ปลา เขาต้องเป็นอาหารให้เราอยู่แล้วนะคะ ซื้อตลาดหรือซื้ออย่างเงี้ยเราก็ ยังไงเขาก็ต้องแบบ เอ้ยไม่ใช่ปลานานะ เพราะว่าเราก็ต้องทานเนาะ เป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะ เป็นปลา ปลาในเนี้ยจะมีไซส์นี้นะ ไซส์นี้คือปลานิล ปลานิลบางตัวไซส์เนี้ยเขาก็จะมี มีไข่แล้วนะ ตัวเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยมีไข่นะคะนี่ นี่มีไข่นะคะ นี่มีไข่ค่ะ ไข่ที่เอาออกจากท้องเขาเนี่ยก็จะไปทำเป็นเหมือนกับยายจะเอาไปทำเป็น เอ่อ ไข่ปลาปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ผักอีตู่ลาว อยู่ในกระคูถังเนี่ย เดี๋ยวอิมจะเทนะคราวเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูว่าเออสองหว่านแหสองครั้งเนี่ยได้ปลาเยอะเท่าไหร่ เทตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้เขาจะไม่เน่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเช้านี้ก็คือเข้าไปทานข้าวที่บ้านยายที่บ้านแม่นะคะ ยายก็คือแม่ของลูกนี่แหละ ก็เลยเรียกเรียกยายจนชินนะ นี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ โอ้โห ดูสิเขายังไม่นี่เลย นี่นะคะนี่ เป็นไงปลา เป็นไงคะ สุดยอดเลย มีดิ้น มีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ มีปลานิลมาด้วยค่ะรอบนี้ โอ้โห นี่ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ไม่ใช่การทรมานสัตว์นะ เพราะยังไงเราก็ต้องเลี้ยงตัวเองอะนะ นะคะ นี่เลย เราจะหว่านกันแบบสามวันครั้งหรืออย่างเงี้ย ทุกๆเช้านะคะ หว่านเข้าไปในบ้านนะจ๊ะ นี่ คุณยายก็จะมีความแบบ เฮ้ย ถ้าเยอะนะ ก็จะเอาไปทำเป็น ยังไง เอาไปหมัก หมักแช่เกลือแล้วก็ตากแห้งเป็นปลาแดดเดียวทอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่แกจะไม่ค่อยชอบทอดนะ แกก็จะชอบเอาไปย่าง ชอบเอาไปต้มอย่างเงี้ยค่ะ ต้มต้ม เพราะแกเคี้ยวไม่ค่อยได้ค่ะ ฟันไม่ดีค่ะ ก็เลยต้อง โอ้ ตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวอิมจะใส่ถุงกลับบ้านเลยนะคะ ยังไงเขาก็ต้องแบบ กลับอยู่แล้วนะลูก ไม่ต้องเอาใส่คู่ถังมันหนักนะคะ เพราะต้องใส่รถเก๋งไป เดี๋ยวมันน้ำกระชอก คือเกล็ดเนี่ยต้องระวังนะ ตรงเนี้ยมันแข็งมาก เนี่ยค่ะ จับต้องจับช่วงนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ด้วยท้องฟ้าน่ะ
อิมไม่ได้หว่านเอง อิมมีหน้าที่บอกว่า เออ <laughs> บอกคุณสามีนะคะว่า เออ หว่านแหให้หน่อย
ไม่รู้สิ คิดว่ากันพลา
โอ้ยดิ้น โอเค เทเลยแล้วกัน
ตัวฉันเองก็ไม่นึกมาก่อนว่าตัวเองจะเชื่ออะไร
ดู happy ถ้ายายเห็นแบบนี้ยาย happy นะนี่ ยาย happy นะคะนี่ โอเค
คนบอกแบบนั้น
เสร็จแล้วเพื่อน
ถ้าเกิดว่ากันพลารู้สึกรับรู้ได้แบบนั้นจริงๆ
อาหารของเรา
คงจะนึกรังเกียจและสมเพชผมน่าดูเลยนะ
นี่ค่ะ ได้ปลาประมาณสองกิโลอ่ะ ถ้าซื้อก็กิโลละห้าสิบเงี้ยสองกิโลร้อยอย่างเงี้ย
ฉัน อยากให้เขาได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมา
ก็ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ซื้อนะคะ
แต่ผมกลับทำไม่ได้
ก็เอาในสระเนี่ย สระปลาในสระเนี่ย ออกลูกออกหลานนี่เยอะมากๆ ตั้งแต่เลี้ยงสองปีแล้วอะ
ใจแล้วสื่อ
มันก็เป็นไซส์เนี้ย เยอะอะ
เราแน่นอน
รู้สึกเป็นพันๆตัวแล้วมั้งคะเนี่ย
ฉันคิดแบบนั้น เจ้าคนเข้ามาอีกทีนะ
โอเค
เอาอยู่นั่นไง จะเริ่มปฏิบัติการ